สวัสดีครับป๋า
ครับผม
โอ้ ป๋าแนน โอ้เป็นอะไรนี่ <laughs> เอ้าเสียบรถ โอ้ <laughs> ไหนมองกล้องหน่อย <laughs> โอ้เรียบร้อยครับสวัสดีชาวดิน นี่ครับ สวัสดีชาวดิน
ทำไมต้องพูดข่าวดี
เอาโซ่มาป๋าโซ่
โซ่ไม่มี
โซ่ไม่มีโอ้นั่นมันโคน้อยหนู
โซ่ไม่มีฝาท้ายก็ดีดไม่ได้
อืม ฝาท้ายไม่มีด้วย ตายเลยครับแบบนี้ คันนี้จะเป็นร้อยเจ็ดห้าครับ เค เอส แต่ใส่เครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ
ร้อยเจ็ดห้า
ลื่นครับลื่นฮะ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้า หกบีจีครับคันนี้
ผมชอบสติ๊กเกอร์นี้มากเลย
หืม
เห็นในตรงมือเปิดประตูไหม ลองไปอ่าน
อ๋อ <laughs> เอาไปแล้ว อู้ ไม่ไปครับ เอาไงดีป๋า ลื่นครับลื่น น้ำมันแฉะครับ เสียก๊อฟ เอาไงครับนี่ เอาไปงี้แหละโอ้โหใจร้ายมากเลยครับเสียก๊อฟ <laughs> <laughs>
ไว้อย่างนี้
โอ้เสียก๊อฟ บอกว่าเอาไว้อย่างนี้แหละ
โอ้แต่งครับแต่ง สูบเดียวครับ ใครสูบ
โอ้โอ้ ได้แล้ว โอ้โห
ความแซะนะน้อยจันแซะโอ้
สุดจัดสุดจัด <laughs> เยี่ยมเลยป๋า โอ้โห รถแรงรถแรง เดี๋ยวคันต่อไปครับ จมแน่นอนครับดิ <laughs>
นี่ไปแถวๆนี้รถง่ายดี
เอาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ